สวัสดีครับผมก็มาเจอผมโกบอยนะผมในช่อง TheMr.Iseeyou นะครับผมเดี๋ยวเราจะ ไปสุ่ม นะครับผมวันนี้ลืมกิจกรรมมัวแค่ภารกิจเกมอื่นอยู่ สุ่มก่อนนะครับผม โอเคแหวนพ้น ตัวที่2ครับ อุ้ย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  แหวนพ้น ตัวที่3ครับ อุ้ย40เปอร์ ตัวที่4ครับ แหวนพ้น ตัวที่5หญ้านะครับ ตัวที่6คุมจิตครับ ตัวที่7คุมจิตครับ ตัวที่8ครับ ตัวที่8ตัวที่8หญ้านะครับผม ต่อด้วยตัวที่9นะครับผม มา อ๋อเพิ่งลืมไปเพราะว่าเราไม่ได้วิ่งเควส เฮ้ย9ได้หญิงอีกตัว เอาว่ะ เฮ้ยเอาว่ะตัวที่11มาแล้วครับ ตัวที่ เท่าไหร่แล้วเนี่ย ตัวที่10โอเค แหวนพ้นนะ ตัวที่11นะครับผม คุมจิตครับ ตัวที่12ลายขาวครับ ตัวที่13 แหวนพ้นครับ แปลกจังเหมือนล็อกเลยอะคือแบบตัวที่ได้ก็ได้อยู่นั่นแหละนะครับผม จริง แปลกอะ คุมจิตครับ ตัวที่เท่าไหร่แล้วเอ่ย จำไม่ได้ เดี๋ยวเราแลกไปเรื่อย โอเค นี่ตัวสุดท้ายแล้วครับ แหวนพ้นครับ โอเค ได้กลุ่มอีกตัว เฮ้ย ในกลุ่มตัวที่ 11 แล้ว เหลือ5ตัว ครบ2ตี้ <laughs> เวลายังเหลือนะครับผม ก็โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องลาไปก่อน กับผมโกบอยไว้เจอใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่กดติดตาม กด Subscribe สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ